สวัสดีครับ KG-95 สูตรเข้มข้นจากร้านนารารังนกนะครับ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนสำหรับปรับสภาพตึกนกใหม่นะครับสำหรับดับกลิ่นปูนกลิ่นไม่พึงประสงค์ ภายในตึกนกนะครับ เพื่อดึงดูดนกเข้าทำรังนะครับ เป็นรุ่น KG-95 POTION มี 2 ไซส์นะครับ ก็คือไซส์2ลิตรนะครับ แล้วก็ไซส์ 4.5 ลิตรในแกลลอนนะครับ นี่เป็นไซส์ 2 ลิตรนะครับ นี่แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นไซส์ขนาด 4.5 ลิตรแกลลอนนะครับ ทั้ง 2 ตัวมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ใช้ได้3กรณีนะครับ 1 ก็คือฉีดพื้นผนังดับกลิ่นปูน 2 ก็คือผสมกับขี้นกนะครับ ใส่กะละมังหมักไว้ในตึกเพื่อสร้างบรรยากาศ และ 3 ก็คือใช้ฉีดบริเวณคานปูนนะครับ เพื่อดึงดูดนกเกาะทำรังนะครับ นี่คือ 3 วิธีการใช้สำหรับ KG-95 ขอบคุณครับ